กับวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิต เกล็ด ตัวนี้นะครับ ถึงเป็นมีคุณสมบัติทำให้น้ำยางแข็งตัวนะครับ ซึ่งเกล็ดตัวนี้ก็ จะไม่เป็นอันตราย ต่อคนชายนะครับ ไม่กัดมือ เป็นผลิตภัณฑ์แต่ว่านำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะครับ วิธีการนำมาใช้นะครับ หนึ่งถุงประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ นำมาผสมกับ น้ำหนึ่งลิตร วิธีการกับ การ นำเกล็ด มาที่ใส่ขวดนะครับ ที่ ใส่ขวดนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดกว้านะครับ กว้าแล้วก็ กระเยาให้เข้ากัน กระเยาให้ละลาย ให้หมดนะครับ กระเยาให้เข้ากันนะครับ อ่าละลายหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็นำมาหยดลงไปใน ถ้วยน้ำยางที่กรีดไว้แล้วนะครับเพื่อให้น้ำยางแข็งตัวนะครับ ซึ่งเราก็ได้เจาะรูไว้แล้วดีกว่านะครับ หยดลงไปประมาณสักเสียหยดนะครับ เสียหยด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที น้ำยางจะแข็งตัว และก็เป็นก้อน สามารถ ออกจากก้นถ้วยได้เลยนะครับ หลังจากยดไปแล้วประมาณ สองนาทีนะครับ ก็สังเกตนะครับว่ายางจะเริ่มเกาะกันและก็เริ่มแข็งตัวนะครับ เริ่มแข็งตัวเลยนะครับ สองนาทีผ่านไปนะครับ หลังจากเดี๋ยว ยดไปแล้วประมาณห้านาทีนะครับ ยางก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับ สามารถหลอกออกจากก้นถ้วยได้เลยนะครับ และก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ ห้านาทีผ่านไปกับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถเก็บ ได้เลยนะครับ สำหรับยางต้นไหนแต่ว่า มีปริมาณไม่มากนะครับออกไม่มากเราก็ยดไม่ต้องมากนะครับแต่ถ้าว่าต้นไหนแต่ว่าออกมากเกือบเต็มจอกก็ให้เพิ่มปริมาณ ลงไปนะครับจะทำให้ยางแข็งตัวเร็วขึ้นนะครับ